สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนที่พยายามทุ่มใส่จำเลยเต็มที่ ใส่ชัยพลเต็มที่ ทุกวิถีทาง คู่กัดที่สูสีหรือเปล่า คู่กัดที่รุนแรงต่อกันมาก คนหนึ่งก็ทำให้ถอนประกันไม่ได้ คือเห็นเขาคุยกันในช่องเขา กับคุณไปนา คุณน่ะ คุณไปนาก็แปลกดีนะ ตัวเองน่ะไม่ได้เสียหายอะไร บอกให้ถามทนาย เขาก็ถามให้ ว่าจะเอาแสนหนึ่ง สองศาล ตัวเองน่ะก็มาบอก และทนายก็มาพูดอีกทีว่า ไปนาเป็นผู้เสียหาย ถ้าเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความสิ มาพูดทำไม หรือต้องการสังคมขจัด ความเลวร้ายจากสังคม เพราะอะไร เพราะไปถามเขาว่าจะเอาเท่าไหร่ เขาจะเอาแสนหนึ่ง นั่นเหรอ ความเลวร้ายจากสังคม ได้ข่าวว่าจะมีคนที่จะมา สามสิบถึงสี่สิบ ช่อง มาทวงตัวนี้ เงินแสน ผมนี่น่ะบอกเลยนะ คนบางคนน่ะ มันเข้าตาจนจริงๆ ประมาณว่าไม่มีค่างวดรถ หรืออะไร บอกเลย อย่าว่าแต่ค่างวดรถเลย เงินทานข้าวก็ยังไม่มีกิน เชื่อผมเถอะ เพราะอะไร ผมนี่น่ะ ดูช่องนี้มานาน สงสาร โดนคดีไม้ ได้ยังไงน่ะ คุณไปจับเลื่อย เหรอ คิดอยู่นาน พอไปสัมภาษณ์ผู้รู้เลย สิ่งที่ทำน่ะ คืออยากเอาชนะ ต่างบท ครั้งก่อนน่ะ คือ บทสามคนต่างรับเละ สามคนอาจจะรับเละก็ได้ เขาน่ะ ทำเพราะเขาไม่มีวิว เขาเลยทำตัวเป็นฮีโร่ฝ่ายนั้น เขาจึงจะมีคนดู ทำตัวให้แข็งแกร่ง คุณเปลี่ยนสรรพนามว่าป้าป้า เขาก็บอกแล้วว่าไม่รู้จักไม่อยากจำ เขาเรียกชื่อเขาก็ได้ ไม่เยาะเย้ย แต่ผมน่ะ ฟังว่าทำไมปัญญาอ่อนขนาดนั้น เขาแถลงที่ศาลเรื่องคดี มาด่าเขา เขาสัมภาษณ์เรื่องคดี จะไปขอสัมภาษณ์ทนาย เขาแถลงเรื่องคดี จะสัมภาษณ์เขาว่า ได้เรียกเงินแสนไหม เขาน่ะมีหน้าที่อะไรมาตอบคุณ ถามหน่อย ถ้าเขาน่ะไม่ตอบ ก็บอกว่าเขากลัว เขาจะพูดหรือไม่พูดน่ะก็เรื่องของเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ หัวหน้าศาลจะดูแลทั้งหมดเลย แล้วแต่จะร้องไปร้องว่าไง ร้องว่ามันวุ่นวาย ได้ยินว่าจะร้องทางฝ่ายตำรวจว่าหน้าศาลมันวุ่นวาย กีดขวางทางจราจร ผมไปมาสองครั้ง ผมน่ะไม่เคยเห็นกีดขวางทางจราจรนะ รถก็วิ่งไปวิ่งมาได้สบาย เหมือนเมื่อวานนี้ที่ผมไปน่ะ เอฟ ซี เอาของมาฝาก เอฟ ซี ก็จอดคุยกับผม สองสาม นาที มันไม่กีดขวาง เขานั่งบนฟุตบาท เขาไม่ได้นั่งบนถนนเลย จะไปร้องตำรวจว่ากีดขวางการจราจร ถ้าจะบอกมาวุ่นวาย กลุ่มยูทูบเบอร์ไม่ได้พูดเสียงดังนะ ถ้าตามจริงที่ตาเห็นนะ สามสี่ ช่องที่จะมาป่วนเมื่อวานนี้ นั่นแหละทำความผิด เพราะอะไร เห็นปีนกำแพงศาล ถ่ายเข้าไปในศาลแล้วซูมเข้าไป พวกเราน่ะไม่มีนะถ่ายเข้าไปในศาล แต่เพียงบางทีกล้องมันหันไปทางนั้น แต่เปิดหน้าจอมาที่เรา ชาวบ้านไม่เห็นนะ เพราะเราน่ะพูดกับชาวบ้าน แม้จะหันโทรศัพท์ไปทางนั้นจริง แต่เราน่ะเปิดกล้องหน้า ส่วนทีมงานทนายที่มาสรุปคดี เราก็ถ่ายธรรมดาไม่น่าจะเกิดปัญหา แต่เมื่ออยากสรุปให้ว่า ตัวเองถูก อยากให้สังคมสนับสนุน ผมก็งง มีใครบางคนเท่านั้นที่เห็นด้วย มีใครบางคนที่เห็นด้วย แต่สังคมน่ะ ส่วนรวมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมมองว่าไม่เป็นปัญหานะ ประเด็นที่ผมมองการพูดแก้ตัว ไม่เลิก ไม่มีข้อยุติ ไม่มีคนตัดสิน คนตัดสินคือประชาชนที่ดูความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้ว่าใคร ผมพูดถึงตัวเหี้ยสามตัวที่ดาวอังคารที่มาป่วน พวกมึงน่ะทำอะไรสมาชิกพวกกูไม่ได้หรอก ฝากถึงไอ้หมาสามตัวที่ดาวอังคารที่มาป่วน พูดจากวนส้นตีน ถือกล้องกวนส้นตีนที่อยู่หน้าศาลพระภูมิ แผนการของพวกมึงน่ะ หมาสามตัวกล้ากล้ากลัวกลัว เดินมาถึงหน้าซีดๆมา แน่จริง มึงเอาลูกพี่มึงมา ลูกพี่มึงน่ะไม่ได้นั่งเห่าอยู่ที่บ้าน กูไม่เอาตัวลงไปเล่นกับพวกมึงหรอก พวกมึงมันเด็กกะเลวกะลาด พวกมึงสามตัวที่มาป่วนวันนี้ พวกมึงทำลายสมาธิของพวกกูไม่ได้หรอก มือของกูน่ะไม่อยากไปแตะขี้ของพวกมึงหรอก ในสิ่งที่พวกมึงมาทำกู กูรู้แผนของพวกมึงหมด คืออะไร พวกมึงพยายามมายั่วยุให้เกิดอารมณ์ ให้กูน่ะมีอารมณ์ แต่กูก็ คุมตัวเองได้ไม่ต้องห่วง เอฟ ซี ทุกท่านเรามีสติพอเราจะไม่ทำให้ลุงกับป้าเสียหายเราจะไม่ทำให้ทีมงานทนายเสียเรารู้ว่ามันมาเพื่ออะไรแผนการมันคืออะไรแล้วมันก็หน้าแตกไปสองวัน วันนี้เราก็รู้ว่ามันมาเพื่ออะไรเพื่อจะมาเอาคำถามจากทีมทนาย สิ่งที่มันมาน่ะเพื่ออะไรโป้งเหน่งสั่งมันมาเพื่ออะไร แน่จริงมึงมากับโป้งเหน่ง อย่าเป็นหมาขดอยู่ในกระดองกูเชื่อว่า ถ้ามึงมาถามน่ะ มึงคงหน้าแตกอย่างแน่นอนฝากถึงโป้งเหน่งด้วยที่สั่งหมาสามตัวมาอย่าดิ้นอย่าดิ้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้จะมาตอบกลับหมาตัวหนึ่งที่เอาคลิปของลุงไปเปิดในขณะไลฟ์สด และเอาภาพขึ้นหน้าปกนี่คือคำเตือนให้รีบเอาออก ก่อนที่จะถูกดำเนินคดีมึงอย่าถือว่ามีบัตรนักข่าวใช้ไม่ได้หรอกเตือนแล้วนะ นี่คำสั่งมาจากเบื้องบนว่าให้เตือนมึงไม่อยากให้ฆ่ามึงน่ะ เห่าให้ดี อย่าเอาอคติ อยากหาความจริงมาหาที่พี่ให้รีบเอาภาพหน้าปกลุงลงเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มึงจะถูกดำเนินคดีไปมากกว่านี้ คลิปนี้เตือนนะ ถ้าอยากหาความจริงให้เข้ามาหากู เดี๋ยวจะพาไปให้ความจริงอยู่หลังศาลฝากให้คิด ให้รีบลบซะหน้าปกคนอื่นของกูอีกกูแคปไว้หมดแล้วฝากถึงไอหมาตัวนี้ เอาภาพคนอื่นขึ้นหน้าปก แล้วเข้าไปบรรยายให้คนอื่นเสียหายและคอมเมนต์ด่าทอนะ ของกูน่ะสี่คลิป สี่กรรมถ้ากูจะเล่นมึง อย่าถือวิสาสะว่าผมเล่าข่าวเล่าข่าวอย่างมึงน่ะ เล่าให้เป็นกลาง ไอ้บัตรนักข่าวใครๆก็มีให้ลบคลิปหน้าปกซะ เตือนนะนี่คือคำเตือน ถ้าไม่ลบ เห็นดีกัน การที่เอาคลิปเสียงคนอื่นไปเปิดมึงเพลินได้มึงเพลินไป มึงอย่าคิดว่า มึงมีโป้งเหน่งช่วยมึงอยู่นะโป้งเหน่งน่ะกูยังไม่กลัวเลยฝากไว้ให้คิด กฎหมายตัวใหม่ออกมารู้ใช่ไหม กูน่ะไม่อยากให้ฆ่ามึงหรอกนะ มึงเป็นหมาตัวหนึ่งหิวแสงฝากถึงมึงโดยตรง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ แม้แต่คนฝ่ายนั้นย้ายมาเราก็ไม่ไปดึงมา ถ้าเสียศูนย์จากฝ่ายนั้นมาฝ่ายนี้นะ แต่ตัวนี้น่ะถ้าถามว่าทะเลาะกันเองไหมวันนี้เหมือนกับทะเลาะกันเองแต่ลึกๆแล้วดูเหมือนเย้ย ว่าศูนย์ศูนย์แปดยังเหลือ จนด้วยเหตุ ถ้าเราน่ะไม่ได้ทำการตอบคำถามจะลื่น แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีเหตุปัจจัยให้สงสัยเขาถึงตอบไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าสีแดงกับสีขาว สีแดงแยกตัวออกมา ไปอยู่กับสีขาว เลยก็ง่าย แต่ถ้าแยกตัวออกมาไม่ได้ไปอยู่กับสีขาว มันก็ดูยาก แต่ก็แซะสีแดง ถ้าใครฟังผมอยู่ รู้สึกความไม่สบายใจ ผมด้วยนะ ที่ผมน่ะทำไปเพราะผมทำตามที่พูดไว้ แม้ผ่านไปแป๊บเดียว ไม่น่าเชื่อ เราดูเหมือนจะอยู่คนละฝั่ง แต่ผมน่ะก็ทำตามสัจจวาจา ถ้าแนวคิดผม ถ้าเราไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน เราไม่ควรอยู่ด้วยกัน แล้วบางคนน่ะ ผมเห็นสองครั้งแล้ว ประเภทยุแยงตะแคงรั่ว ตอนนี้น่ะ ไปโผล่ริมโขงแล้ว ไปไกลๆก็ดี แถวนี้น่ะ คงเข้าไม่ได้แล้ว จำปาดง จะบอกว่าไม่กลัวใครเลย ชัยพลก็ไม่ได้มีอิทธิพล ตัวคุณเองนั่นแหละ ทำอะไรไว้ อันนี้น่ะ รุ่นก่อน มาถึงรุ่นนี้ เหมือนเลย ชื่อเรื่องมาก็แฮชแท็กลุงพลป้าแตน วันนี้ไปเจอแฮชแท็กต้นโพ ดูหน้าแก๊งพูดสวานเลย สิ่งที่หวังดีน่ะของชัยพลไม่ใช่ชัยพลโทรไปหานะ น้องเขาน่ะโทรมาหา รอดูอยู่นะ ว่าถ้าโทรมาหาแล้วจะปฏิบัติจริงไหม อาทิตย์นี้ไปบ้านน้องนี่ อาทิตย์นี้ไปบ้านน้องนั้น มันดูแล้วดูดีนะ แต่ความเป็นจริง ถ้าน้องเขายังอยากอยู่กับชัยพล แล้วน่ะ ตัวชัยพลยังรักน้องเขาอยู่ การกระทำแบบนี้เหมือนกับเอาสีไปป้ายเขานะ อย่างน้อยน่ะ ถูก เอฟ ซี เอฟ ซี น่ะเป็นตัวชี้ตลอด ถูก เอฟ ซี กาหัว ไม่ใช่ละ ไอ้นี่น่ะไปหนัก อย่ามาเลย กลัวเป็น สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด เข้าไม่ได้ เข้ามาน่ะก็ไม่มีคนดู ยอดวิวจะหนักมาก ทำให้อาจจะน้ำตาเช็ดหัวเข่า แต่ไปฝั่งนั้นน่ะ อย่าหวังว่าจะได้เยอะ คนดูคุณตาน่ะ ก็ได้ เดี๋ยวนี้น่ะเท่าไร